เพราะฉะนั้นในนามของโรงเรียนก็ต้องขอขอบพระคุณทางคณะที่ได้ สิ่งของเหล่านี้มามอบให้แก่โรงเรียนในวันนี้และต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง
กองทัพอากาศฝูงบิน 207 ตราด มอบอุปกรณ์กีฬาและเครื่องมือทางการเกษตรให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดไทรทองครับ เมื่อเวลา 9:30 น.วันจันทร์ที่ 20 มิถุนายน 2559 ที่ห้องประชุมโรงเรียนวัดไทรทอง ตำบลหนองสโหน อำเภอเมือง จังหวัดตราด นาวาอากาศตรีสุรเชษฐ์ กำปั่นทอง หัวหน้าสนับสนุนฝูงบิน 207 ตราด กองทัพอากาศ พร้อมด้วยนายบุญชอบพุทธโอวาท ผู้สื่อข่าวนักหนังสือพิมพ์อาวุโสจังหวัดตราด เดินทางมอบอุปกรณ์กีฬาและเครื่องมือทางการเกษตร ให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดไทรทอง เพื่อให้เด็กนักเรียนใช้ประโยชน์ออกกำลังกายยามว่าง และทำกิจกรรมแปลงผักสวนครัวรั้วกินได้ โดยมีนางมาริสาแพทย์พิทักษ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดไทรทอง คณะครูและนักเรียนให้การต้อนรับ และรับมอบสิ่งของ ท่ามกลางความดีใจของน้องๆนักเรียน หัวหน้าสนับสนุนฝูงบิน 207 ตราดกองทัพอากาศกล่าวว่า เป็นนโยบายของกองทัพอากาศที่ให้หน่วยปฏิบัติหน้าที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในพื้นที่อีกทั้งเป็นการประชาสัมพันธ์หน่วยให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบโดยโครงการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในครั้งนี้ ทางทีมงานฝูงบิน 207 ตราดจะลงพื้นที่สำรวจตามโรงเรียนขนาดเล็กและอยู่ห่างไกลเพื่อจัดงบประมาณซื้ออุปกรณ์กีฬาให้กับเด็กนักเรียนโดยกำหนดจัด 3 เดือนครั้ง และในวันนี้ได้จัดซื้ออุปกรณ์กีฬาเช่นลูกฟุตบอลวอลเลย์บอล และอุปกรณ์ทำแปลงผักสวนครัวเช่นจอบเสียมฝักบัวรดน้ำต้นไม้เครื่องตัดหญ้าเป็นต้น ทั้งนี้เด็กนักเรียนจะได้ใช้ประโยชน์ในการออกกำลังกายและนำอุปกรณ์ไปปรับปรุงแปลงเกษตรในโรงเรียนต่อไปครับ
ก็กองทัพอากาศโดยฝูงบิน 207 นะครับ ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรตินะที่ได้มามอบอุปกรณ์กีฬา อุปกรณ์ช่วยเหลือการศึกษาในวิชาต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพละ วิชาเกษตรอะไรพวกนี้นะครับ เราก็ มามอบให้เพื่อที่จะให้น้องๆได้เอาไว้ใช้ออกกำลังกาย เอาไว้ใช้ในการเพิ่มการเรียนรู้นะครับ ตามนโยบายของรัฐบาลที่ลดเวลาเรียนแล้วก็เพิ่มเวลารู้นะครับ ก็หวังว่าน้องๆจะได้ ใช้ประโยชน์นะจากอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อที่จะทำให้การเรียนรู้เนี่ย เกิดทักษะเกิดความสมบูรณ์นะครับ เพื่อให้การเรียนรู้เนี่ยประสบความสำเร็จก็เป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปครับ